นี้มาดู Mazda BT ห้าสิบ Pro Cab นะครับ อันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่น นะครับ แปดพันยี่สิบสาม กิโลเมตรเองนะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีหนูตายนะครับ แล้วก็กลิ่นแอร์จะ มีความเย็นนะครับ แต่ว่า จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดรื้อออกมา ล้างตู้แอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ ปิดช่องลมนอกนะครับ โอเคครับ ติดตามชม ตอนต่อไปครับ อันนี้ก็เย็นเย็นปกตินะครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ อันนี้หนูตายนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อตู้แอร์ออกมาล้างแล้วก็ปิดช่องลมนะครับ โอเคครับ ก็ถอดน็อตถอดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาทำการยกคอนโซลกันนะครับ โอเคครับ เรายกคอนโซลออกแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นเปลือกตู้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนการรื้อก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มาดูเปลือกไอ้คอนโซลกันครับ นี่ก็นี่เลย ออกมาทั้งยวงเลยนะครับ โอเคครับ เรากำลังจะทำการ ถอดตัวแอร์มานะครับ นี่ก็ ถอดน็อตยึดออกหมดแล้ว ฟองน้ำนี่ก็จะเห็นว่าเปื่อยนะครับ เปื่อย เดี๋ยวก็ต้องติดใหม่ให้ลูกค้านะครับ ไปแล้ว โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นตู้แอร์ที่เราทำการถอดรื้อออกมานะครับ ก็ยังไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะมีกลิ่นพวกฉี่หนูอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เหม็นใช่ไหม เหม็น โอเคครับ ก็ทำการล้างตู้แอร์นะครับ นี่เลย ล้างตู้แอร์ครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro ครับผม แก้ปัญหานะครับ อันนี้มีกลิ่นฉี่หนูนะครับ ลูกค้าให้ถอดรื้อเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นคอนโซลนะครับ ที่เราทำการถอดออกมานะครับ นี่เลย ฟองน้ำ โอเคครับ ฟองน้ำตรงนี้ก็เสื่อมสภาพนะครับ นี่ ลุ่ยหมดเลยนะครับ ลุ่ยลงไป ลุ่ยหลุดลงไปตรง นี่เลย ตรงท่อน้ำทิ้งนะครับ มาดูขั้นตอนการรื้อกันหน่อยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ก็ล้างเรียบร้อยครับ ขาวนวลนะครับ นี่ก็ทำการ ปิดช่องรับลมนอกเรียบร้อยนะครับ นี่เลย โอเคครับ อันนี้ก็ จะหมดปัญหาเรื่องหนู เข้ามาในห้องโดยสารนะครับ เรื่องกลิ่นนะครับ ภายในอนาคตนะครับ ที่ฟองน้ำนั้นจะทรุดตัวนะครับ ทำให้กลิ่นสามารถเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ โอเคครับ สภาพตู้ที่เราทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบกลับคืนนะครับ โอเคครับ ล้างเปลือกตู้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งกล่อง blower แล้วก็อันนี้นะครับ โอเคครับ แกะฟองน้ำติดใหม่นะครับ ของเดิมมันลุ่ยนะครับ นี่เลย ติดด้านบนนะครับ ช่องลมบนแล้วก็ ลงเท้านะครับ ตัวนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ก็ติดฟองน้ำนะครับ อย่างดีนะครับ ฟองน้ำ นี่ ก็ติดเรียบร้อยครับ อืม เรียบร้อยครับ ข้างบนก็เรียบร้อยครับ ก็เป็นขั้นตอน ประกอบตู้แอร์นะครับ โอเคครับ ก็เป็นการขั้นตอน ใส่คอนโซลนะครับ โอเคครับ นี่ก็มีช่างอยู่สองคนนะครับ รวมคนถ่ายนะครับนี่ ไป ยกไปเลย โอเค โอเคครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ ครับ นี่ก็สแกน คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ดูอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับ โอเคครับ มาดูค่าเกียร์กันหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ suction อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ high side ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิดๆนะครับ โอเค อันนี้แอร์ตัดนะครับ โอเคครับ ก็เติมน้ำยาแอร์ Blue Planet Plus นะครับ โอเคครับ นี้ฝากร้านหนุ่มออโต้แอร์ด้วยครับตรงข้ามโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ เป็นเบอร์ช่างหนุ่มครับ โอเคครับ ฝาก ติดตามช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ สวัสดีครับ